เรื่อง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป วันหนึ่งพระราชาเรียกช่างทองประจำพระราชสำนักมารับสั่งว่า ข้าอยากได้กำไลข้อมือหนึ่งวง แล้วสลักข้อความบนกำไลข้อมือนั้น ที่เห็นว่าเหมาะสมไว้เตือนสติข้าว่า เวลาได้ชัยชนะจงอย่าได้ลืมตัว เวลาประสบความพ่ายแพ้ก็อย่าได้เสียใจ ช่างทองเมื่อได้รับสั่งเช่นนั้น ก็รีบกลับมาห้องทำงาน บรรจงทำกำไลข้อมือแบบเรียบๆขึ้นมาหนึ่งวง ตรงกลางมีพื้นที่ว่างไว้สลักข้อความ แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังคิดหาข้อความที่กระชับและเหมาะสมมาสลักบนกำไลนั้นไม่ได้สักที ครั้นจะให้สลักทั้งประโยคที่พระราชารับสั่งลงไปเลย เนื้อที่ก็คงไม่พอ สุดท้ายก็เลยไปขอคำปรึกษาจากดุษฎีบัณฑิตประจำพระราชสำนัก หลังครุ่นคิดอยู่นาน ดุษฎีบัณฑิตจึงตัดสินใจให้ช่างทองสลักข้อความไว้บนนั้นว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดุษฎีบัณฑิตอธิบายให้ฟังว่า เวลาที่ได้รับชัยชนะ แค่เห็นข้อความบนนั้น จิตใจที่ผยองพองกล้า ก็จะลดทอนความเหิมเกริมลงมา แต่ถ้าเวลาที่อยู่ในภาวะผิดหวัง สิ้นหวัง พ่ายแพ้ หรือหม่นหมอง ข้อความดังกล่าวก็จะเป็นกำลังใจให้ฮึดสู้ต่อไป จากนั้นช่างทองก็สลักคำว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไว้บนกำไลและนำไปถวายให้พระราชา ปรากฏว่าเครื่องประดับชิ้นเรียบง่ายชิ้นนี้กลับเป็นที่ถูกอกถูกใจพระองค์เป็นอย่างยิ่ง จนกลายเป็นเครื่องประดับประจำกายที่พระองค์ทรงชื่นชอบมากที่สุด ข้อความสั้นๆง่ายๆแต่มีตรรกะที่ลึกซึ้ง สามารถนำมาเตือนสติในการดำเนินชีวิตของพวกเราได้ทุกคนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าเกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทอง ลาภยศที่ได้จากชัยชนะ หรือความสำเร็จบนเส้นทางชีวิต อย่าได้มัวแต่หลงระเริง หรือลืมตัวกับความหอมหวานเหล่านั้น เพราะเดี๋ยวทุกอย่าง ก็จะผ่านพ้นเราไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่หากต้องการจะประคองไว้กับเราให้นานที่สุด ก็ต้องมีสติ รู้จักวิธีปฏิบัติตนหรือวางตัวให้เหมาะสม เช่นเดียวกับเวลาทุกข์เวลาโศก อันเนื่องจากความพ่ายแพ้หรือความล้มเหลว กาลเวลาจะช่วยชะล้างความผิดหวังเหล่านั้นให้เจือจางลงได้ อย่ามัวแต่จมอยู่กับความผิดหวัง ล้มแล้วต้องรู้จักลุกขึ้นมาใหม่ ให้แปลงความผิดหวังเป็นพลัง และความเลวร้ายก็จะผ่านพ้นเราไปอย่างแน่นอน ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่มีนาฬิกาข้อมือหรือกำไลข้อมือที่มีราคา ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน ก็ลองสลักคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไว้บนนาฬิกาข้อมือดูนะครับ เอาไว้เป็นเครื่องเตือนสติเพื่อนๆได้ครับ